สวัสดีครับ วันนี้เชฟจะพามาทำซอสมะขามสูตรเข้มข้นนะครับ เชฟก็ได้ ลงน้ำหนักให้อยู่ที่ วิดีโอนี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลยนะครับ ซอสมะขาม ที่ทานกับอะไรก็อร่อยนะครับ เป็นซอสมะขามสูตรเข้มข้นนะครับ ให้ทุกคนไปลองทำดูได้เลยนะครับ เชฟลงน้ำหนักไว้ในวิดีโอ ให้ทุกคนทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ เผื่อใครอยากทานซอสมะขาม ไว้ให้เด็กๆทานที่บ้านก็ได้นะครับ ซอสมะขามสูตรเข้มข้นนะครับ หวานเจี๊ยบ